คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Mitsubishi Motors ประเทศไทยนะครับ Motor Expo ในปีนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้อำนวยการใหญ่สำนักสื่อสารการตลาดจาก Mitsubishi Motors นั่นเองนะครับ พี่ยอดชายซื่อวัฒนากุลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหนื่อยหรือยังพี่
โอ้ยสบายๆครับผม
<laughs> คอนเซปต์ของบูธของเราปีนี้เป็นยังไงครับ
ครับก็ปีนี้ก็มาในแนว inspiration นะครับเรื่องแรงบันดาลใจนะครับอย่างคุณพีเคจะเห็นเนี่ยในงานเนี่ยตอนนี้ผมมีตกแต่งรถอยู่
ครับผม
3 คัน
ใช่ครับ
นะครับเพื่อมา inspire เพราะว่าตอนนี้คือลูกค้าเนี่ยเขาเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีความแตกต่างกันนะครับมีแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนในการใช้ชีวิต หรือบางทีก็ในเรื่องของตัว hobby ด้วย
ครับผม
นะครับคราวนี้เนี่ยเริ่มจากคันด้านซ้ายมือของเราตรงนั้นเนี่ยก็คือเป็นตัว Mitsubishi X-Force นะครับซึ่งเราไปตกแต่งให้เป็นแนว Rally
ครับ
นะครับเพราะเนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยเราก็ลงแข่งAsia Cross Country Rally AXCR นะครับแล้วก็ Mitsubishi Triton เราเนี่ยได้แชมป์มานะครับอันนี้เนี่ยเราก็เลยแต่ง
ครับ
X-Force HEV เนี่ยให้เป็นแนวเป็นรถแบบรถ service ในการแข่งขันนะครับก็จะใส่ยางแบบว่าเป็น
สวยเนาะ
all terrain เข้าไปเปลี่ยนแม็กให้ดูแบบว่าสายแบบว่า rally หน่อยนะครับใส่บังโคลนข้างบนเนี่ยก็ใส่
ครับผม
rack หลังคา แล้วก็มียางอะไหล่นะครับอันนี้ก็เป็นการ inspire ว่าถ้าเกิดลูกค้าว่าเออมี X-Force HEV ไปเฮ้ยแต่งไงให้เป็นสายแบบ rally สายสปอร์ต
หมายถึงว่าลูกค้าเราสามารถแต่งได้แบบนี้เลย
ใช่ แต่งเลียนแบบได้แต่งเลียนแบบได้
โอ้ โอ
ซึ่งเราก็มีแนะนำอยู่ว่าเราอย่างเรา
้
wrap ฟิล์มเนี่ยเราใช้ร้านไหน
ครับผม
นะครับล้อแม็กเนี่ยของขออนุญาตโปรโมทเลยแล้วกันเนาะเป็นของเลนโซนะครับยางเนี่ยก็เป็นของโยโกฮาม่า
ครับผม
แล้วก็บน rack หลังคาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวVBP นะครับก็เช่นกันเราก็ทำกับ partner เราเนี่ยก็เปลี่ยนยางเข้าไปมีฟิล์ม wrapping นะครับมีอุปกรณ์ camping เข้าไป อันนี้ก็เป็นการ inspire นะครับถึงเรื่องไลฟ์สไตล์ของลูกค้านะครับ
ครับผม
และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยคือข้างหลังนะครับตอนนี้เนี่ยตัว Xpander เราเนี่ยเนื่องว่ามันเป็นรถ 7 ที่นั่ง แล้วมันอเนกประสงค์มาก มันสามารถพับปรับเปลี่ยนเบาะเนี่ยได้หลากหลายรูปแบบ แล้วตอนนี้เนี่ยจากการที่เราบอกว่าลงตลาดไปเนี่ยช่วงนี้ลูกค้าต่างจังหวัดนะคุณพีเคเขามีการแบบว่าไม่ใช่ใช้รถแค่แบบรับส่งลูกนู่นนี่ เวลาวันว่างวันนี้วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขามีเป็นแบบเหมือนคล้ายๆเป็นแบบว่าเป็น Saturday Market เขามีไปเปิดท้าย บางคนเปิดท้ายขายของ
อ๋อเหรอ
บางคนเขาก็ทำเป็น moving cafe
ครับผม
ก็ดูว่าเออเก๋ดีเราก็เลยมาแต่งเป็นร้านแบบมัทฉะเคลื่อนที่นะครับ
เออ
แต่งให้ลูกค้าดู เพื่อให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมันใส่ได้จริง มันมีเป็นชงเป็น shelf อะไรเงี้ยสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่ามาตอบคอนเซปต์ในเรื่องของตัว
ครับผม
inspiration ที่บอกครับ
ครับผม อ่ะ นั่นคือไฮไลท์ของเรานะครับ ตอนนี้คือสิ่งที่ลูกค้าของ Mitsubishi อยากได้มากที่สุดคือโปรโมชั่นที่เด็ดครับ
ก็นอกเหนือจากรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ทั้ง 3 รุ่นที่เราเปิดตัวที่งานเนี่ยเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาให้กับลูกค้า ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0% นะครับแต่ผมขออนุญาตไม่ลงในรายละเอียดแล้วกัน
0%
เพราะว่าเรา เราค่อนข้าง customize เพราะตอนนี้ลูกค้าเนี่ยบางท่านก็ มีเงินดาวน์เยอะ บางท่านมีเงินดาวน์น้อย บางท่านอยากได้ผ่อนนานเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยมันจะมีความหลากหลาย
อืม
แต่เราบอกตรงนี้เลยว่าดอกเบี้ยเราเริ่มต้นแต่ 0%
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาคุยกับที่ปรึกษาการขายของเรานะครับเราจะมี จัดแพ็กเกจทาง Finance เนี่ยให้อย่างดีที่สุด และที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดเป็นลูกค้าของ Mitsubishi Motors อยู่นะครับเขาสามารถได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกถึง 10,000 บาทนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน
อืม
M Drive ของเราอีกด้วย
สุดยอดมาก สุดท้ายนี่จะฝากบอกอะไรกับลูกค้าของเราทั้งหมดครับ
ครับผมก็เชิญชวนแล้วกันครับว่าท่านใดหากสะดวกนะครับแวะมาที่งาน Motor Expo ที่เมืองทองธานีแห่งนี้นะครับมีรถยนต์นะครับครบทุกแบรนด์เลยทีเดียว แล้วก็อย่าลืมแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors ของเรานะครับมาชม Inspiration ของเรานะครับแล้วก็รถยนต์รุ่นใหม่ๆ แล้วก็มีโปรโมชั่น
อืม
ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0% ให้ทุกคนได้เลือกช็อปกันอีกด้วย แล้วก็ก่อนตัดสินใจเรามีรถ test drive อยู่ข้างหลังนะครับก็ลองแล้วก็ตัดสินใจได้ในที่เดียวเลย
ในนี้เลย
ครับผม
นะขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบพระคุณครับ
ต้องบอกว่าปีนี้โปรโมชั่นของ Mitsubishi ก็จัดให้เต็มจริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็มี line up ของทุกรุ่นด้วยของ Mitsubishi มีโอกาสแวะมากันละกันนะครับ ที่งาน Motor Expo ครั้งที่ 42 นั่นเอง Booth Mitsubishi Motors ประเทศไทยครับ